ขอดูเหตุการณ์นี้ เรื่องท่านยมหน่อย ไม่ใช่หมอไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่หมอ
ชื่ออะไรนะ
ปลายหมอปลาย
หมอปลายพลายกระซิบเนี่ยนะฮะล่าสุดท่านยมรูปแบบใหม่คุณผู้ชมลองดูภาพดีกว่าเนี่ยนะฮะเปิดภาพขึ้นมาเลยท่านยมหนุ่มน้อย
โอมยมราชาโนโอมยมราชาโน โอมยมราชาโนปโตเมตังปราชีวินังสุกโตจุติจิตตเมตะนิพพานังสุกโตจุติ ปะโตเมตังปรชีวินังสุกโตจุติจิตตเมตะนิพพานังสุกโตจุติ วันนี้ข้าคือพญายมราชซึ่งมีบริวารสองคน ที่จะมาเตือนมนุษย์ ผู้หยาบช้า ต่อไปนี้จงแต่ทำความดีอย่าคิดทำชั่วเด็ดขาด ไม่งั้นต้องเจอบริวารของข้า จงทำความดีไว้จง ทำความดีไว้ อย่ากินบ้านกินเมืองฮ่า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 
วันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีไปที่สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำนางนวลที่จังหวัดเพชรบุรี เป็นยังไงป้าย
เราก็ไปเจอเจ้าสำนักค่ะอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ
ใช่คนในคลิปป่ะ
ใช่เลย
แต่ไม่ใช่พ่อหนุ่มน้อยสองคนไหนเปิดภาพเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่พ่อหนุ่มน้อยเป็นบริวาร
แล้วทำไมต้องหัวเราะ
เอ้า
มันมีภาพเขาเรียกพ่อปู่ใหญ่อ้าว
สไตล์ ไปเลยค่ะนี่คือคนที่สวมศีรษะพญายมนะคะหรือว่าพญามัจจุราช
เสียงเขาเป็นยังไงเขาแบบเสียงนี้จริงป่ะ
อ๋อเมื่อกี้เหมือนเสียงในคลิปเหมือนหนังนะ
เหมือนเสียงภาคในอดีตอะ
นี่คือพ่อปู่ใหญ่ค่ะแล้ววันนี้จะให้สัมภาษณ์ในโลงศพแบบนี้นะคะเพราะทุกคืนพ่อปู่ใหญ่จะนอนในโลงศพ
โอ้ย
และนี่คือที่สำนัก
พญายมราชข้างหลังเต็มเลยอะ
นับถือไงเป็นนับถือพญายมราช
นี่นอนแล้วเหรอ
จะนอนแล้วค่ะ
ไหนอะ
เปิดโลงขึ้นมาคุย
เฮ้ยโอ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 ้ย
เหลือช่องไว้นิดนึง
มันเลื่อนยังไงอะ ชักลอกเหรออะ
ฝา
เอาไม่ได้พ่อปู่ต้องแบบดีดขึ้นมาเลยนี่ฮะอันนี้พ่อปู่แบบ
ทำไมอ่ะ
แล้วค่อยๆลุกมันลำบาก
นอนในนี้นะคะทุกคืนเลย
แล้วพ่อปู่พญายมจับในคลิปที่เห็นเอาจริงๆเขาบอกเหตุการณ์ที่แต่งเป็นยมบาลเนี่ยซึ่งตอนนั้นมีคนมาขอทำคอนเทนต์หน้าพญายมราชซึ่งตัวเองสร้างมาบูชาที่นี่นานแล้วพอมีคนมาขอทำคอนเทนต์จึงอนุญาตก็มองว่าอ๋อเขาทำด้วยความศรัทธาเหมือนการมาขอบารมีใครคิดทำดีตัวเองก็ให้ทำการทำคอนเทนต์เป็นการสอนให้คนเป็นคนดีให้รู้ว่านรกมีสวรรค์มีคนเราไม่ควรทำชั่วควรจะทำดีอีกอย่างหนึ่งปรึกษาเนนแอร์ เนนแอร์เป็นที่ปรึกษาสำนัก
ค่ะ
ด้วยความเคารพพ่อปู่เนนแอร์รู้จักใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ แล้วถามบอกพ่อปู่นอนโลงมานานหรือยังพ่อปู่นอนโลงมา40 ปีฮะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนอนุญาตให้เขาทำคอนเทนต์ที่สำคัญคือถ้าใฝ่ดีทำดีก็ทำไปถูกไหมฮะไหนขอฟังเสียงพ่อปู่ตรงกับในคลิปหรือเปล่าเนี่ย
ทำไปหลายคลิปเหมือนกัน ที่ก็ให้ทำไปเสร็จแล้วก็ พญายมราชเนี่ยใครมาขอบารมีจะเกิดความสำเร็จทุกคน ไม่ว่าชาวจีน ต่างชาติมาเลเซียออสเตรเลียสิงคโปร์หรือเวียดนามที่กำลังมาเนี่ย ก็มาขอบารมีในถ้ำก็ประสบความสำเร็จ ตัวปู่เองก็ไม่ใช่ว่าเก่ง แต่นอนโรมา40 ปีเรารู้อันไหนดีอันไหนชั่ว ปู่ก็ไม่ได้ดีตลอดปู่ก็ไม่ได้ชั่วตลอดแต่บั้นปลายชีวิตก่อนที่จะตายลงณที่นี้ ปู่ต้องทำดีที่สุดทำเพื่อเตือนสติให้คนมนุษย์เนี่ย ให้รู้จักรักษาศีล ถ้าเป็นข้าราชการก็อย่าแดกบ้านแดกเมืองกินบ้านกินเมืองจุดวิหายไววอด เป็นการเตือนสติซึ่งกันและกันก็ต้องขอขอบคุณ อมรินทร์ทีวี ที่มา ตรวจสอบความจริง ว่าเป็นยังไง วันที่เขาทำไปเนี่ยไปทำเพื่อพี่เหรียญเล่นไปหรือเมายาบ้าหรือเปล่า พวกนี้จะไม่ยุ่งยาบ้าเลยพวกเราเนี่ยจะมีให้ประชาชนเลิกละความชั่ว ไอ้ที่มีฝักฟงฝักไฟก็ให้เป็น ไฟเดียวซะเป็นลูกของพ่อซะเป็นลูกที่ดีของพ่อหลวงนะยึดถือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะ แล้วสิ่งในโลกนี้จะบำรงอยู่ได้และในประเทศไทยนี่ก็จะมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนตลอดไปนะอย่าเอาการเมืองเข้ามาแทรกใครเป็นที่เป็น ฤาษีแล้วอย่าเอาการเมืองมาแทรก นะขอให้คิดดีทำดีคนเรามีแค่ฮีโอตปะแค่นั้นอยู่ได้ นะขอให้คนรักษาศีลห้าตลอดไปสาธุสาธุจ้ะ ทำไปหลายคลิป
ใช่เลยจับเสียงพ่อปู่กับเสียงในคลิปแต่ที่งานต้องเปิดเสียงในคลิปคู่นั้นฟาร์มดีพ่อปู่ก็ฟาร์มดีอ๋อคนเดียวกันฮะอุ้ยแต่เสียงพ่อปู่มีพลังนะ
ปะโตเมตังมระชีวินังสุกโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุกโตจุติ วันนี้ข้าคือ
อ่ะ
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ